To you, the first fighter here, he is from the blue corner, 32 years of age, standing 180 centimeters tall, with a fight record of 61 fights, 39 wins, and 2 draws. Please put your hands together for Andrew Miller from Scotland.
หนุ่มหัวใสจากแดนน้ำเมาครับแดนวิสกี้ครับแอนดรูว์มิลเลอร์ครับ180เซนติเมตรครับวัย32ปีแล้วครับนี่ต่อยในเมืองไทยมาเยอะมากหลายรายการมากนะครับแอนดรูว์มิลเลอร์ครับ แล้วก็ชนะน็อกนักมวยไทยมาเพียบอีกเช่นกันครับ
Andrew Miller from Scotland, ladies and gentlemen. และคู่ชกจากมุมแดงอายุ 26 ปีจากภูเก็ตประเทศไทย สูง 172 เซนติเมตรชกมาแล้ว 56 ไฟต์ชนะ 42 และเสมอ 3 ขอเสียงปรบมือต้อนรับเพชรประดับเพชรประดับมวยไทยยิม from Thailand.
นักชกจอมเก๋าจากภูเก็ตครับเพชรประดับเพชรประดับมวยไทยยิม มาในวัย 26 ปีครับสูง 172 เซนติเมตร ใครจะเจ๋งกว่ากันครับ แอนดรูว์มิลเลอร์หรือว่าเพชรประดับเพชรประดับมวยไทยยิม
เพชรประดับจากประเทศไทย
นี่ครับมาดูโปรไฟล์ทั้งคู่ครับ26กับ32ปีต่างกัน6ปีครับ172กับ180ครับต่างกัน8เซนติเมตรครับ แต่พิกัดที่สู้กันเนี่ยคือ145ปอนด์ครับ
โอ้หวดเลยครับเพชรประดับครับเก่งมา
แอนดรูนี่ก็เป็นประเภทเครื่องร้อนช้าอีกเหมือนกันครับ รับก่อนจ่ายทีหลังครับ
เดินเข้าหาครับแอนดรูว์มิลเลอร์ ขยับถีบไว้โอ้เพชรประดับมีหมัดซ้ายครับ เป็นฝ่ายเปิดฉากเปิดเกมเดินเข้าหาก่อนนะครับแอนดรูว์มิลเลอร์ เอาโดนขวาของมิลเลอร์ครับ
สายหัวครับผมไม่มีอะไรครับ
ไปหลุดครับลูกนี้เขินเล็กๆเอาเจอศอกครับโอ้ย
โอ้ย พิษสงรอบตัวจริงครับแอนดรูว์มิลเลอร์
ไปล้อเล่นไม่ได้นะครับ
นี่แกชนะนักมวยไทยมาแล้วหลายคนนะครับ
โอ้โหหมัดขวาน่ากลัวครับมิลเลอร์ อย่าไปเสี่ยงอย่าไปล้อเล่นนะครับ
เตะหลุดไปครับแหมยิ้มเขินเลยครับเพชรประดับ
วันนี้มาแจกยิ้มอย่างเดียวครับเอาเจอศอกของแอนดรูอีกแล้ว
จิ้มขวาครับแอนดรูมิลเลอร์จิ้มซ้ายโอ้โห
เอาลื่นอีก
แหมทำดีอยู่ครับ
เหมือนหลักไม่ค่อยดีครับวันนี้
แอนดรูนี่หายไปนานครับเนื่องจากอุบัติเหตุครับขาหักครับ โอ้นี่กลับมาได้แล้วครับ แล้วก็กลับมาดีด้วยนะครับ
มีหักศอกแต่ว่ายังไม่ถึงครับ หัวแข้งขวาโดนไปปลายเท้า เปิดเกมบู๊เข้าใส่เพชรประดับก่อนเลยครับ มีปลายนาหักศอกนะครับ เล็งเล็งเดินเข้าหาโอ้โหหมัดแรกแข้งครับ
ตัดลำตัวนี้เต็มๆนะครับ
วันนี้มาเป็นแม่ละเอียดพอละออเลยครับเพชรประดับครับ
โอ้ยโดนหมัดแอนดรูครับ
ช่วงท้ายปลายยกครับ ออกซ้ายยังไม่ ได้จังหวะครับหมดยกซะก่อน
ก็ยังใกล้เคียงครับมีผลัดกันได้ผลัดกันโดนนะครับ
ดูภาพช้าครับ
โอ้ยนี่โดนซ้ายของเพชรประดับเข้าไปเต็มกกหูเลยครับแอนดรูมิลเลอร์ครับ มีจังหวะสับศอกครับ มิลเลอร์ก็มีศอกครับ
โอ้โห กระเด็นเลยครับลูกนี้ นี่เข้าไปเจอแข้งซ้ายของเพชรประดับนะครับ
แอนดรูเดินต่อครับยก2ครับ สายบวกอยู่แล้วครับแอนดรูมิลเลอร์จากสกอตแลนด์จะตีเข่าไหมครับ
โอ้โหกระโดดโหนเลยครับเพชรประดับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห แม่เขากำลังจัดขอบกางเกงครับ
เอาคืนเลยครับแอนดรูครับมาอย่างนี้ก็สนุกสิครับแม่ มาเล่นผมทีเผลอได้อย่างไรอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น แม่กรรมการแยกแล้วต้องฟังนะครับ
ปะบอกว่าใต้เข็มขัดครับแอนดรูบอกก็ไม่โดนนี่ครับ
โอ้เริ่มจะมีสงครามจิตวิทยาแล้วครับ
<laughs> คู่นี้ชัก
เดินเบียดไปช้าๆครับแอนดรูมิลเลอร์ครับ
ส่วนเพชรประดับก็โต้ด้วยแข้งซ้ายครับ
ใช้ความใหญ่ตอนนี้เริ่มจะเดินเข้าห่มแล้วครับ แต่บนอุบเลยครับตอนนี้เพชรประดับโอ้ยแตกซะแล้วครับ
ไปแหกโค้งตอนไหนครับแอนดรูมิลเลอร์ เลือดเยอะเลยครับโอ้กรรมการยังไงครับ
โอ้ต้องให้แพทย์สนามมาดูเลยครับ ยังไงครับยังไง แม่นึกว่าให้แพทย์สนามมาดูนะครับก็แม่ต้องมาคุยกันนิดหน่อยครับชกกันในเกมกติกา เดินเบียดเข้าไปครับแอนดู 1-2 โอ้โหโดนเต็มๆครับ
เริ่มยกระดับขึ้นมาอีกแล้วครับแอนดรู
เอายังไงครับแต่เหมือนจะเจ็บหรือเปล่าครับแอนดรูมิลเลอร์ อ้าวหวดไปครับ
โอ้ยก็มีหมัดสวนครับแอนดรู
แต่เหมือนจะมีปัญหาที่ขานะครับ
แกเคยมีอาการบาดเจ็บนะครับขาหักมาก่อนครับแอนดรูมิลเลอร์ครับ ก็อาจจะมีแยงๆบ้างแล้วครับ
แต่ว่ายังมีหมัดนะครับแอนดรูมิลเลอร์
ละเลียดไปครับแอนดรู
โอ้โหปักศอกมาเหมือนกันครับแอนดรูมิลเลอร์ เพชรประดับหวดซ้าย โอ้โหหมัดขวาค้รับเต็มๆ
โอ ยมีครับ
แหมมองหน้าตาไม่กระพริบเลยครับ
หมดยกครับ
หมดยกที่สองครับ
ยังไม่จบครับ โอ้โหแผลใหญ่พอสมควรครับสำหรับแอนดรูมิลเลอร์ครับ ดูภาพช้าครับ นี่หรือเปล่าครับศอกนี้หรือเปล่าครับ เนี่ยครับ โอ้ศอกปาดเฉือนๆเข้าไปครับ
เป็นเรื่องเลยครับ
นี่เป็นหมัดของแอนดรูครับ 1-2 โอ้แล้วมีอาการขาเนี่ยดูครับเห็นได้ชัดเลยครับ อย่างว่าครับของมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ
แม่ไม่จุ๊บกันด้วย
หลายอย่างหลายรสหลายชาติหลายแบบจริงๆครับคู่นี้
ยกสุดท้ายครับ3 นาทีสุดท้าย
สาวนะครับแอนดรูเดินลุยเลยครับ จิ้มจิ้มหมัดนำ
เพชรประดับก็ยกกาสูงครับบังไว้ การหมัดของแอนดูไว้ครับหวดแข้งซ้ายมา แอนดูตอนนี้เริ่มจะลุยแล้วครับเปิดเกมบุกอย่างเต็มตัวแล้ว
โอ้ยโดนนะครับเพชรประดับโดนหมัดของแอนดรูเหมือนกัน โอ้ยปักศอกแรกกันเอา หัวแข้งมาครับเพชรประดับ หมัดจิ้มลำตัวแอนดรูครับ ของ
รวบไว้ ถ้าจะวิ่งเข้าหาครับแอนดรูมิลเลอร์
ยกที่3นี่แหม เดินลุยใส่เต็มสูบแล้วครับแอนดรู
โอ้เลือดกำเดามีซึมๆมาเหมือนกันนะครับเพชรประดับ
เอายิ้ม ยิ้มยิ้มแบบข่มความเจ็บปวดครับเพชรประดับครับ มาเห็นเลยครับเลือดกำดาว เริ่มไหลเข้าปากแล้วครับ โอ้หมัดเริ่มแม่นขึ้นครับแอนดรู
จิ้มลำตัวครับตัดล่าง
รอยสักแกนี่ข้างหลังนี่เหมือนมิกกี้เมาส์เลย <laughs> สีสันสวยงามครับโอ้ยหัก
โอ้จะหัก หักไม่ลงครับ
วิ่งเข้าใส่แล้วโอ้เพชรประดับบอก ใจเย็นครับเพื่อน <laughs> แอนดรูบอกไม่รอครับ
หุกซ้ายสวยครับ
โอ้หมัด
1-2 แหมมาแบบฉาบฉวยเลยครับแอนดรูมิลเลอร์ครับ ใช้หมัดเป็นหลัก
โอ้ยมีอัปเปอร์คัตด้วยครับ โอ้ยังมีแข้งสวนอยู่ครับเพชรประดับแข้งซ้ายยังออกอยู่ครับ เอาโดนหมัด 1-2 โอ้หมัด 1-2 แอนดรูนี่แม่นครับ แกโอ
โอ้โห งัดศอกซะด้วย
้ย อ้าวมีคืนครับปักคืนครับแอนดรูต่อยลำตัว
อ้าวโอ้โหจะเตะกวาดไม่ลงครับโอ้โหยังฐานยังดี
แกชูกำปั้นนี่บางครั้งเหมือนขอแตะนวมครับแอนดรูก็ดูไม่สนใจครับ
มวยต่างชาตินี่สู้จนหยดสุดท้ายอยู่แล้วครับ 1-2 ไม่โดนเข้ามารวบครับกอดไว้เลย ต้องการอยู่แล้วครับ
โอ้ดูแล้วดูกอดแน่นเลยครับเพชรประดับโอ้โห
โอ้โหฟาดเป็นตะกร้อเลยครับลูกนี้
โอ้ต่อยเสร็จกับเพื่อนกันครับโอ้ทั้งคู่ครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ ดูภาพช้านี่จังหวะบวกศอกกันครับ
แข้งซ้ายเต็มๆครับลูกนี้เพชรประดับ
นี่ตัดลำตัวแอนดรูโอ้โหเต็มชายโครงเลยครับ ดูครับมีหมัดอัปเปอร์คัต นี่ครับล่างสลับบน โอ้
Ladies and gentlemen, after three exciting rounds of Muay Thai action here, please put your hands together for our winner from the blue corner.
เดายากเลยครับคู่นี้ อ๋อแล้วก็เป็นแอนดรูมิลเลอร์ครับหนุ่มจากแดนวิสกี้สกอตแลนด์ครับโอ้เฉือนคว้าชัยไปได้ครับ มันระทึกใจจริงๆครับคู่นี้